สวัสดีน้องๆหรือว่าเพื่อนๆมือใหม่ในแวดวงกระจกอลูมิเนียมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มี case study นะครับหรือว่า เป็นเคสตัวอย่างนะครับก็คือ มีน้องหรือว่าผู้ที่เคยผ่านการอบรมไปจากผมนะครับก็ ไปประเมินราคางานนะครับตีเป็นตารางเมตรนะครับซึ่งเวลาเรียนจริงๆนะครับผมก็จะไม่ค่อยแนะนำให้ใช้การประเมินราคาโดยการตีเป็นตารางเมตรหรอกนะครับแต่ว่าเขาบอกว่าเขาเอาสะดวกเขานะครับก็ รับงานมานะครับราคาประมาณแสนกว่าบาทนะครับน่าจะประมาณแสนสองแสนสามนี่แหละนะครับก็ ตีเป็นตารางเมตรตารางเมตรละประมาณ สี่พัน บาทก็ถือว่าได้ราคานะครับถ้าพูดถึงว่าถ้าเป็นงานที่มันไม่ยุ่งยากอะไรมากมายครับ ปรากฏว่าก็มาปรึกษางานกับผมก็เอาชิ้นงานมาให้ดูนะครับชิ้นงานมาให้ดูงานก็ประมาณ หกเจ็ด ชุดนะครับ ผมก็มาถอดรายการดูนะครับถอดรายการออกดูนะครับเพราะว่าผมไม่ชอบประเมินด้วยตารางเมตรอยู่แล้วผมก็มาถอดรายการออกดูปรากฏว่า ถอดรายการแล้วก็ลองเช็คจากน้องๆที่เป็นฝ่ายขายของบริษัทหรือว่า dealer ต่างๆนะครับปรากฏว่าผมเช็คราคาอลูมิเนียมออกมาแล้วเฉพาะค่าอลูมิเนียมอย่างเดียวอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับสูงมากๆเลยนะครับ เหตุผลเพราะว่ามันเป็นตัวสีซาร่าสีขาวซึ่งต้องสั่งผลิตนะครับต้องสั่งผลิตต้องใช้เวลาในการผลิตด้วยนะครับดังนั้น ถ้า เขาตีราคามาประมาณแสนสองแสนสามอะไรก็แล้วแต่แต่เรามาถอดรายการเฉพาะอลูมิเนียมอย่างเดียวเนี่ยนะครับยังตั้งแสนสองเลยครับดังนั้นโอกาสเสี่ยงหรือว่าความเป็นไปได้ที่จะขาดทุนเนี่ยมีสูงมากถ้าหากใครตีเป็นตารางเมตรโดยไม่ถอดรายการนะครับแต่ว่า ในกรณีที่ใครชอบตีราคาเป็นตารางเมตรนะครับก็สามารถนะครับที่จะประเมินได้โดยการทำการบ้านคือหมั่นขยันทำครับเช่น ให้ดูว่าอลูมิเนียมเนี่ยหนาเท่าไหร่สีอะไรใช้คู่กับกระจกสีอะไรและตารางเมตรนึงออกมาประมาณเท่าไหร่นะครับทำบ่อยๆนะครับบานเลื่อนบานสวิงบานกระทุ้งงานพัฒนาบานเฟี้ยมอะไรก็แล้วแต่ให้ถอดและทำบ่อยๆเราก็จะประมาณการเป็นตารางเมตรคร่าวๆได้นะครับทีนี้ ประเด็นหลักๆมันมีอยู่ประมาณอย่างนี้นะครับหนึ่งคือพี่จะต้องไปหาก่อนว่าอลูมิเนียมที่ใช้เนี่ยเป็นตัวไหนนะครับเป็นตัวที่มีขายอยู่ทั่วไปหรือต้องสั่งนะครับสีล่ะ เป็นสีพิเศษหรือสีทั่วไปที่ซื้อได้เลยนะครับความหนาก็สำคัญนะครับอย่างทุกวันนี้ถ้าเราไปซื้ออลูมิเนียมเนี่ยเราบอกว่าต้องการ หนึ่งจุดห้า หรือ สองจุดศูนย์ นะครับ พี่ไปซื้อพี่ไม่ได้หรอกครับเพราะว่าเขาไม่ค่อยสต็อกกันเหตุผลก็คือมันขายยากเราจะต้องสั่งต้องอะไรพวกนี้นะครับเราต้องมีรายละเอียดพวกนี้นะครับกระจกใช้กระจกชนิดไหนจะต้องสั่งพิเศษหรือเปล่าเป็นกระจกแปรรูปไหมนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเราไปหารายละเอียดพวกนี้นะครับหลักการมันมีง่ายๆก็คือหนึ่ง เมื่อคุยกับลูกค้าเรื่องงานเสร็จแล้วก็นำงานนั้นนะครับมาถอดรายการแล้วก็ไปเช็คนะครับเรื่องอลูมิเนียมไปเช็คเรื่องกระจกว่าถ้าเป็นกระจกพิเศษแล้วต้องสั่งกี่วันราคาประมาณเท่าไหร่แล้วถึงจะมาประเมินราคาให้ลูกค้านะครับออย่างน้องคนนี้ที่มาปรึกษาผมนะครับปรากฏว่า เสนอราคาไปแล้ว แล้วทีนี้ถ้าไปบอกเขาบอกว่าโอ้โหสั่งอลูมิเนียมมาแล้วมันตั้งแสนสองเลยผมตีราคามาแสนสามเองแล้วผมจะเหลืออะไรกระจกก็ยังไม่ได้สั่ง มันจะบ่งบอกถึงอะไรครับบ่งบอกถึงความไม่เป็นมืออาชีพของเรานะครับดังนั้นต้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับเวลาทำงานอะไรต่างๆถ้าทำแล้วไม่ได้ค่าดำเนินการไม่ได้กำไรก็ไม่รู้จะทำไปทำไมนะครับ นั้นก็อยากจะบอกนะครับสำหรับน้องๆมือใหม่ทั้งหลายนะครับให้พยายามฝึกการถอดรายการแบบ ถอดราคาแบบที่ถอดรายการอลูมิเนียมต่างๆนะครับก็ฝากไว้แค่นี้ครับ